ตีห้าครึ่งแล้วตอนนี้ แสงไฟจากทางเดินที่ขึ้นเขาวงพระจันทร์ยังสว่างไสว ซุ้มประตูทางเข้าวัด ด้านในมีป้ายบอกทางเห็นได้ชัดเจน มีซุ้มต่างๆ เชิญชวนให้ผู้แสวงบุญให้ร่วมทำบุญ
ทั้งหลาย
ขณะที่หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง
แห่งหนตำบลใด
ที่เขาวงพระจันทร์จะเปิดให้สามารถเดินขึ้นเขาได้
บ้าง
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การเดินขึ้นเขาในช่วงกลางคืนจะเหนื่อยน้อยกว่าช่วงกลางวันที่จะเจอแดดร้อนจัด จุดเริ่มต้นของการเดินขึ้นเขากับบันได สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น เดินมาแป๊บเดียว ห้าร้อย ขั้นแล้ว สิ่งที่หลงเหลือจากอารยธรรม หนึ่งพันห้าร้อย ขั้นแล้ว ต้องแวะร้านค้าข้างหน้าสักหน่อย ที่จริงผมก็แวะเกือบทุกร้านค้า เด็กๆก็เดินขึ้นมาด้วย โอ้ เก่งจริงๆเลย ช่วงขาลงมีเทคนิคการลง ด้วยการเดินแบบถอยหลัง ทุกวัยสามารถนำมาใช้ได้ ถุงซิ่งมีขายสำหรับการลงที่รวดเร็ว วิธีใช้มีให้เห็นเป็นระยะ กรงขนาดใหญ่เอาไว้สำหรับทิ้งขยะ มีให้เห็นเป็นระยะของการขึ้นเขา จะให้ดีผมว่าควรจะมีโครงการขยะคืนถิ่นหรือขยะกลับบ้าน ระหว่างทางจะไม่มีถังขยะให้ เมื่อเรานำขึ้นไปได้ เราก็ต้องนำมันลงมาได้เช่นกัน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำดื่ม เมื่อนักแสวงบุญนำขยะลงมา ทางวัดก็จะจัดการแจกเหรียญบูชา เขาวงพระจันทร์เพื่อเป็นที่ระลึก ที่ช่วยกันรักษาความสะอาด แล้วแถวนี้มีขายน้ำส้มสายชูไหมครับ น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูให้มาขายเป็นน้ำส้มธรรมดาแล้ว
อ๋อเหรอ
พวกนี้มันจะเป็นเขาไม่ขึ้นหรอก
อืม
เป็นน้อยที่เขาพวกของดองเขาจะขึ้น
อ๋ออ๋อแล้วข้างล่างถ้าเกิดไปซื้อมีไหม
นะ น่าจะมีอยู่นะข้างล่างอ่ะ
ข้างล่าง น่าจะมีนะ ไม่เห็นก็บอกว่าเมืองลพบุรีมันไม่มีน้ำส้มสายชูไงเขาห้ามขาย
เออขายได้ตั้งแต่ท่านเสียไปแล้วก็ขายได้อย่างนั้นแหละ
ขายได้
มันไม่เกี่ยวกันแล้วตอนนี้ท่านก็เสียไปแล้ว
<laughs> อ๋อตำนานก็
เหลือแต่ลูกสาวก็อยู่ในถ้ำก็เขาก็เสียแล้ว
อ๋อเสียไปหมดแล้ว
เออเสียทั้งหมดทั้งพ่อทั้งลูกแล้ว
อืม
เพราะว่าชวนที่เย่จะรักษามันไม่มี เขาไม่ขายให้
อ๋อ แต่ตอนนี้
พ่อแม่ลูกเขาเป็นเป็นคนพ่อก็เป็นยักษ์เนาะ
อืมอืมอืม
ตอนนั้นขายไม่ได้เลยไม่มีใครขายให้เลย
อ๋อแต่ตอนนี้
ประวัติมาตั้งแต่พระกุรามมาแหละ
แต่ตอนนี้เสียหมดแล้วก็ขายได้
โอ้เสียหมดแล้วได้ทุกที่เลย
ไม่แล้วแล้วจริงๆสมัยก่อนมีขายไหม
มัน
ลพบุรีมีไหม
มันก็ มียากกันเราเราเป็นเด็กยังว่าเขาไม่ขายให้ว่าเขากลัวยักษ์ไงล่ะ
อ๋อเมื่อก่อนนี่เหรออ๋อตอนพี่พี่เป็น
เออก่อนลุงก็ยังเด็กประวัติเขาเล่าฟังพ่อฟังเล่าให้ฟังนะ
อืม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 
กลัวเขาจะเขาพื้นมากลัวจะมาหากินคนไงอะไรกลัวเขาไปยักษ์กันเนาะ
อ๋อ
แล้วลูกลูกเขาเป็นเป็นผู้หญิงเป็นคน
อืมอืมอืม
เป็นในถ้ำนางศรีประจันนั่นแหละ
ครับ
นางศรีประจันไม่ได้แต่งงานหรอกก็เรือมาล่มมันที่จระเข้ขวาง
อืม อ๋อ
วัดเขาจระเข้อยู่นู่นยาวยืดอยู่นู่น
อืมอืม ครับ
ประวัติก็มานะลุงก็รู้จากประวัติก็มันก็เป็นเห็นประวัติจริงว่ามันเขาจระเข้ขวางคนจีนมาขอนางศรีประจันน่ะไม่ได้แต่งงานแล้วก็มาเรือล่มเสีย
อืมอืม อ๋อ ครับ อืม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 
นั่นแหละแม่นางศรีประจันก็ไม่เป็นไม้กันแกก็หลายอยู่บนยอดเขานี่แหละเขาว่างี้นะแต่ลุงก็รู้จักแค่นั้นแหละคนแก่คนเฒ่าก็บอกกันเนาะลุงก็จำได้แค่นั้นแหละ
อ๋อเป็นงั้นไป ครับ เอาได้ขอบคุณมาก
อืมอ่านี่
ชันหน้าตั้งเลยครับ
ข้างบนแล้วมันล้าแล้วนะฉันเพิ่งชันอีก
ทางขึ้นยิ่งชัน หน้าประตูแล้ว
ในที่สุดผมก็เดินมาถึงยอดเขา ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
อ๋อ
ว่ากันว่า ข้าวต้มบนยอดเขาวงพระจันทร์อร่อยมาก ผมเดินออกมาซื้อไข่เค็มหนึ่งใบ สิบห้าบาท
ก็เก็บ
ต่อด้วยเกี๊ยมฉ่ายใส่เกลือเล็กน้อย เท่านี้ก็อร่อยแล้ว ป้ายผู้พิชิตมีคนมาต่อคิวอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้คิวยาวนะครับ
ผมหลบไปชมถ้ำของแม่นางศรีประจัน ซึ่งอยู่ถัดออกไปไม่ไกลนะ ทางเข้าถ้ำไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เป็นถ้ำขนาดเล็กมาก เดินได้ทีละคน มีคนมาถวายชุดไทยเป็นจำนวนมาก ออกจากถ้ำขึ้นมาด้านบนจะเป็นมณฑป เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธบาท ซึ่งมีผู้คนมากราบไหว้ วางพวงมาลัยไว้ด้านบน ทำให้ตอนนี้ไม่สามารถมองเห็นรอยพระบาทได้ บนยอดเขาวงพระจันทร์ มีพระให้กราบไหว้ขอพร สามารถถวายสังฆทานได้ตามสะดวก
มีลิงสองตัวกำลังค้นหาอาหารที่ยังพอหลงเหลืออยู่บ้างในกองขยะ ทางเดินไปที่ผานางฟ้าซึ่งอยู่อีกด้านของเขาลูกนี้ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกสักหน่อย ผ่านมณฑปที่มีช้างเสี่ยงทาย ผานางฟ้า เป็นจุดชมวิวที่สวยงาม อีกจุดหนึ่งของยอดเขาวงพระจันทร์ ผมไม่ได้เสี่ยงทายแต่ลองยกดู ค่อนข้างหนักเหมือนกัน
โหเฮียนี่สุดยอด ครับขอบคุณครับ <laughs> มีคนให้กำลังใจด้วย
ได้เวลาลงเขาแล้ว ผมสังเกตเห็นผู้แสวงบุญเหมือนจะเป็นอัมพฤกษ์ด้านแขนขวา มีพ่อคอยแนะนำการเดินลง
อย่างเงี้ยเออแล้วลองเอียงข้างอันนี้ได้ไหมเออเออ
ได้ทราบมาว่าเมื่อก่อนแข็งแรงปกติเป็นอย่างนี้เกิดจากการได้รับวัคซีนโควิดจึงทำให้ร่างกายเปลี่ยนไป
เอออย่างเงี้ย ลองดูดิ ใจเย็นๆเออ ข้างไว้ลองเซ
ผมนับถือความใจเย็นของคุณพ่อมากที่คอยให้กำลังใจตลอดเวลา ถ้ายังใจสู้ที่มาเดินขึ้นเขาวงพระจันทร์ในขณะที่ผู้มีร่างกายปกติกลับท้อถอยเดินขึ้นได้ไม่กี่ขั้นก็ถอดใจเดินทางกลับแบบนี้มันอยู่ที่ใจจริงๆ
น้องการ กินน้ำก่อนแล้ว
เนาะ จะได้เจอกัน
นัดวันด้วยนะครับเจอวันไหน <laughs> โอเคสู้ๆพยายามขยับ แขนขาจะได้มีแรง โหพี่ต้องหิ้วปีกกันเลยเหรอครับ <laughs> ระวังปีกหลุดนะ ข้าวต้มอร่อย
หนูไปเพื่อข้าวต้มเลย
อ่าสู้ๆ
ไม่กล้ามา
แข็งใสขายยังไงครับ
ขาลงอยากได้น้ำหวานเพิ่มกลูโคสผมสั่งน้ำแข็งใสมานั่งกินเพิ่มพลังสักหน่อย
เล็กแห้งหนึ่งเล็กน้ำหนึ่ง
ไปตามหนูเข้าไปบ๊ายบายแล้วเราเจอกัน
ถ้าจะถึงแล้วจะตามไป
จ้ะจ้ะแล้วจ๋าก็จะโทรบอกว่าจ๋าถึงแล้ว
โอเค
จ้ะโอเคโอเค
พูดภาษาฝรั่งด้วย
สู้ๆนะลูกนะ บอกพี่จ๋าให้ถึงแล้ว
เอาให้ถึงนะจ๋า
ก่อนกลับผมเดินมาชมพระพุทธโชค ดูแล้วไม่สูงและไม่ไกลมาก แต่ในช่วงกลางวันแดดร้อนจัดทำให้เหนื่อยง่ายเหนื่อยเร็ว ผมชะล่าใจไม่ได้ติดน้ำมาด้วย ต้องนั่งพักมากกว่าเดิม เหนื่อยเร็วกว่าเดินขึ้นเขาวงพระจันทร์ซะอีก